สัปดาห์วิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับคุณครูอ้อมค่ะ
วันนี้พบกับคุณครูหนุนค่ะ
วันนี้พบกับคุณครูอ้อมค่ะ
ใน
สัปดาห์วิทยาศาสตร์ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองสนุกๆเนี่ยคุณครูอ้อมกับคุณครูอ้อมมีคำถามอยากถามครูหนุนค่ะ เมื่อเช้าครูอ้อมหวีผมค่ะ แล้วครูอ้อมเห็นผมครูอ้อมติดกับหวี ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรครูอ้อมเป็นเหมือนครูอ้อมไหมคะ
เป็นเหมือนกันเลยค่ะ คุณครูอ้อมมีผมตอนเช้านะคะ แล้วผมค่ะ ก็ติดไปกับหวีเลยค่ะ มันเกิดจากอะไรคะคุณครูหนุนคุณครูหนุนพอจะทราบไหมคะ
ก็อาจจะเกิดจากไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าการเกิดไฟฟ้าสถิตนั้นเกิดได้ยังไง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปทดลองกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรม การทดลองเรื่องติดหนึบโดยไม่ใช้กาวค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ค่ะ ผ้าขนสัตว์ค่ะ รูปโป่งค่ะ พลาสติกกันกระแทกค่ะ และก็กรรไกรค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้ว เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
เด็กๆขาวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองครูอ้อมครูหนุนและครูอ้อมจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ โดยใช้ลูกโป่งนะคะ ถูไปที่ผมค่ะ แล้วให้เด็กสังเกตนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นครูหนุนกับครูอ้อมพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่มเลยค่ะ เด็กๆคะเอาลูกโป่งนะคะ ถูไปที่บริเวณผมค่ะ ถูไประยะเวลาประมาณนึงนะคะ แล้วเด็กๆคอยสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ว้าว ปลายผมค่ะเด็กๆคะชี้ติดไปกับลูกโป่งเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย นี่คุณครูออมเห็นแล้วค่ะ ติดไปที่ลูกโป่งเลยค่ะ เด็กนะคะสามารถเอาลูกโป่งไปเล่นที่บ้านได้เลยนะคะ และอย่าลืมถ่ายคลิปมาให้คุณครูออมดูด้วยนะคะ แต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณครูอ้อม คุณครูอ้อม และคุณครูหนุนยังมีการทดลองอีกหนึ่งอย่างค่ะ จะมาชวนเด็กๆทำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันเลยค่ะ
เด็กๆคะเมื่อตะกี้นี้คุณครูได้พาเด็กๆมาทดลองนำลูกโป่งทำไมคะมาถูที่ผมใช่ไหมคะและเด็กๆรู้ไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ผมชี้ติดที่ลูกโป่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆนอกจากนี้นะคะคุณครูยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะมาให้เด็กๆทดลองด้วยค่ะโดยให้เด็กๆเตรียมพลาสติกกันกระแทกค่ะโดยนำพลาสติกกันกระแทกเนี่ยไปถูที่ผ้าค่ะให้เกิดความร้อนเลยนะคะเด็กๆนี่นะคะถูเลยค่ะ
หลังจากนั้นทำอะไรต่อคะคุณหนุน
หลังจากนั้นพอรู้สึกว่าแผ่นพลาสติกกันกระแทกร้อนแล้วเราจะนำไปแปะที่กำแพงค่ะเด็กๆ
ค่ะแต่ก่อนที่เด็กจะไปติดที่กำแพงนะคะให้เด็กๆนะคะหยุดคลิปไปก่อนนะคะและให้เด็กๆนะคะคาดคะเนนะคะว่าเมื่อเรานะคะใช้แผ่นพลาสติกนะคะแล้วก็ถูที่ผ้าเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไปติดที่กำแพงจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โดยให้เด็กๆนะคะวาดภาพลงในช่องสีแดงแบบในคลิปเลยนะคะว่าเด็กๆคาดคะเนว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นพลาสติกอันนี้นะคะไม่มีผิดหรือว่าไม่มีถูกนะคะเมื่อเด็กๆวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดลองพร้อมกันคะ
ไป่เลยค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆได้ทำการทดลองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ
ครูอ้อมว่าสนุกแน่ๆเลยค่ะครูอ้อมตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะ
ค่ะและเด็กๆได้ทำการทดลองแล้วนะคะเด็กๆก็อย่าลืมบันทึกผลการทดลองนะคะลงในใบกิจกรรมนี้ด้วยนะคะในช่องที่2สีแดงที่คุณครูอ้อมให้ดูได้เลยค่ะ
ซึ่งจากการทดลองที่เราได้ทำไปนะคะแผ่นพลาสติกกันกระแทกเมื่อนำไปถูกับผ้าแล้วสามารถติดหนึบบนกำแพงได้เลยค่ะโดยไม่ใช้กาวว่าแต่ทำไมแผ่นพลาสติกกันกระแทกถึงติดบนกำแพงได้นะคะ
ก็เพราะว่าเรานำพลาสติกกันกระแทกนะคะไปถูกับผ้าค่ะให้เกิดความร้อนจนเกิดไฟฟ้าสถิตนะคะแล้วเรานำแผ่นพลาสติกกันกระแทกไปดูดติดกับกำแพงเลยค่ะจะทำให้ดูดติดกับกำแพงได้ดีเลยค่ะ
โดยไม่ใช้กาวด้วยนะคะเด็กๆ
ใช่ค่ะไม่ใช้กาวค่ะ
กิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพ ถ่ายคลิป แล้วก็ทำใบกิจกรรมให้คุณครูดูด้วยนะคะ แต่ครูออมจะเพิ่มความสนุกของกิจกรรมให้เด็กๆค่ะ คุณครูออมจะให้เด็กๆนำแผ่นพลาสติกกันกระแทกกันเนี่ยค่ะ ไปแข่งกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าแผ่นพลาสติกกันกระแทกของใครจะติดบนกำแพงได้นานกว่ากันค่ะ แล้วอย่าลืมส่งรูปมาบอกคุณครูออมด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของครูอ้อมครูหนุนแล้วก็ครูออมนะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะแล้วพบกับครูอ้อมครูหนุนแล้วก็ครูออมใหม่นะคะ ในกิจกรรมต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย